สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OARIT Talk นะครับตอนนี้อยู่กับผมกฤตานนท์แก้วกูลนะครับวันนี้ผมมากับตัวแทนของกลุ่มงานระบบสารสนเทศนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพบกับทั้งสองท่านกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็ให้พี่ปานนะครับแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
ก่อนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนพรโพธินนะคะ ชื่อเล่นว่าป่านค่ะ อยู่กลุ่มงานระบบสารสนเทศค่ะ
อ่าน้องเม้นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิวิมลปล้องคีรีนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบนซ์ค่ะ
ครับผมอ่ะได้รู้จักชื่อทั้งสอง คนกันแล้วนะครับทั้งสองท่านกันแล้ว ให้พี่ป่านนะครับแนะนำ สมาชิกของกลุ่มงานแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรนะหน้าที่ด้วยนะครับว่าปัจจุบันใครทำอะไรนะครับมีใครบ้างในกลุ่มงานครับผม
ค่ะปัจจุบันนะคะในกลุ่มงานของกลุ่มสารสนเทศเนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะคะหนึ่งเลยค่ะนายนราธิปนินวงศ์ค่ะเป็นหัวหน้านะคะของกลุ่มงานระบบสารสนเทศสองค่ะพิมพ์ชนกบูรณานนท์สามนะคะเอ่อศศิวิมลป้องคีรีและดิฉันค่ะนางสาวนพรโพธินค่ะ
ครับผมก็คือมีทั้งหมดสี่ท่านนะครับในกลุ่มงานนี้นะครับเอ่อให้พี่ป่านพูดถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของกลุ่มงานระบบสารสนเทศหนะครับว่า ทำอะไรดูแลอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ในส่วนของกลุ่มงานระบบสารสนเทศนะคะจะมีงานแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกนะคะก็คือการพัฒนาระบบและส่วนที่สองค่ะคือการบัญชีของการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต Google นะคะ Office สามหกห้าค่ะซึ่งในส่วนการพัฒนาระบบเนี่ยจะเป็นส่วนที่น้องปอนนะคะน้องเบนนะคะน้องเจนนะคะเป็นผู้รับผิดชอบและส่วนบัญชีเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต Google Office สามหกห้าค่ะจะเป็นในส่วนของที่ดิฉันนะคะเป็นคนรับผิดชอบค่ะ
อ๋อ หลักๆหลักๆงานก็คือเป็นเกี่ยวกับรับผิดชอบเกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์นะนะครับระบบซอฟต์แวร์แล้วก็มีการดูแล Account และการใช้คำว่า Account ในการเข้าใช้ ระบบต่างๆใน มหาวิทยาลัยนะครับคราวนี้นอกจากงานเกี่ยวกับเขียนโปรแกรมเนี่ยแล้วก็มีการดูแล Account เนี่ยให้พี่ป่านเล่าเรื่องของการดูแล Account แล้วกันนะครับว่าการดูแล Account เนี่ยต้อง ดูแลยังไงบ้างเอ่อ manage อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะในส่วนของการดูแล Account อะค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยค่ะการสร้าง Account นะคะพอสร้าง Account เสร็จแล้วก็จะมีการแนะนำอะค่ะเกี่ยวกับการใช้งานนะคะให้ผู้ใช้งานได้ทราบนะคะ จนกระทั่งนะคะผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่าก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคล้ายๆแอดมิน นะครับเป็นแอดมินเรียกอะไรอยู่หลังบ้านนั่นเองนะครับที่เอ่อคอยดูแลในการเรียกอะไรอำนวยความสะดวกในการเข้าใช้งานของ ผู้เข้าใช้นะครับ user นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้มาพูดถึงน้องเบนบ้างดีกว่าเห็นว่าน้องเบนอยู่ในส่วนของการเขียนโปรแกรมเนาะนะครับอ่ะการเขียนโปรแกรมของน้องเบนเนี่ยนะครับแล้วก็สมาชิกในกลุ่มเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเขียนเป็นยังไงนะครับเขียนอะไรบ้างแล้วก็เขียนในส่วนไหนบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะหลักๆเลยคือการหน้าที่ของนักวิชาการคอมพิวเตอร์นะคะคือพัฒนาระบบหรือว่าที่ทุกคนเข้าใจกันก็คือเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดซึ่งภาษาที่ตัวของหนูใช้เองก็คือ พี เอช พี ค่ะเราต้องสร้างระบบให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ค่ะนั่นคือเป็นส่วนที่ทำงานหลักเลยค่ะ
อ่าก็คือใช้คำว่าไงใช้คำว่าทำให้ตรงใจกับผู้ใช้งานคือให้ผู้ใช้งานใช้ง่ายนั่นแหละนะครับในการที่น้องเบนดูแล
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
นะครับก็ให้มันใช้งานง่ายให้ผู้ใช้เนี่ยเข้าถึงง่ายนะครับแล้วอย่างนี้ถ้าถามว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาเนี่ยการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับมันมีความยากมีความง่ายต่างกันไหมครับ
ใช่ ต่างกันค่ะเพราะว่าเอ่ออ่าปัจจุบันนะคะเทคโนโลยีมันก็ก้าวหน้านะคะอ่าแล้วก็ทีนี้ก็ภาษาค่ะภาษาที่เขาใช้เขียนอ่ะก็มีมากยิ่งขึ้นอ่าอย่างเช่น Python JavaScript อะไรแบบนี้อ่านักพัฒนาเนี่ยก็จะใช้ในส่วนนั้นเนี่ยในการพัฒนาระบบอะได้รวดเร็วค่ะแล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่อำนวยความสะดวกในปัจจุบันนะคะมันมีมากขึ้นอ่าเราสามารถเขียนโค้ดแล้วก็ทดสอบระบบไปในตัวได้เลยอ่าอย่างเช่นอ่าโปรแกรม Microsoft อ่า Visual Studio ค่ะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเขียนโค้ดได้ง่ายขึ้นค่ะในปัจจุบันค่ะ
อ๋อก็คือว่าใช้คำว่าไงปัจจุบันมันโปรแกรมเนี่ยมีการพัฒนาภาษาผมใช้คำภาษาในแค่ภาษาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีหลายภาษามากขึ้นทำให้นักพัฒนานักพัฒนาเนี่ยสามารถ
ค่ะ เลือกได้
เลือกได้เนาะเลือกได้ว่าโอเคใช้ฉันถนัดภาษานี้
อืม
ภาษานี้ภาษานี้นะครับในการที่พัฒนาตนเองพัฒนาโปรแกรมไปได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้มันจะมีหมายถึงว่าตัวของน้องเบนซ์เองเนี่ยมีปัญหาไหมครับนะครับมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์บ้างไหมครับ
ก็มีนะคะบางอ่าอย่างเช่นบางสิ่งบางอย่างที่มันใหม่อ่ามันไม่ตรงกับที่ในในปัจในในอดีตอะค่ะเรายังมันยังไม่มีอ่าให้เราศึกษาอ่าแต่ว่าในปัจจุบันก็คือมีอ่าเราก็สามารถที่จะค้นคว้าแล้วก็พัฒนาให้อ่าศักยภาพตัวเองมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ
อ่า ครับ ก็คือว่าอ่าอดีตเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้รู้ภาษานั้นนะเนาะแล้วก็พอมันมีตัวใหม่ๆมาเราก็ต้องเรียกอะไรพัฒนาตัวเองให้
ใช่ ใช่ ใช่พัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น
ให้ มากยิ่งขึ้น
ใช่
นะครับคราวนี้วิธีการพัฒนาตนเองของน้องเบนซ์ล่ะทำยังไงฮะ
อาในปัจจุบันนะคะช่องทางการที่เราจะใช้เรียนรู้มีเยอะมากอ่าอย่างอย่างอย่างแรกเลยที่หนูทำก็คือการที่เราเอ่อ search ครับ key อะค่ะ key หาอ่า เราพยายามที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
หาหาโค้ดหาแนวทางการเขียนหรือตัวอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับจากจาก
หา หา ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็หรือว่าเรียนรู้จาก
ที่อื่นๆอ่าครับ
YouTube อ่าแล้วก็มีในในถ้าเป็นในส่วนของโซเชียลมีเดียก็คือ Facebook
ครับ
อ่ามันจะมีกลุ่มของอ่าผู้ที่เป็นนักพัฒนาเหมือนกัน
ครับ
อ่าอย่างเช่นสมาคมโปรแกรมเมอร์หรือว่าชมรมคนทำเว็บแล้วก็สามารถไปหาความรู้จากส่วนนั้นได้
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าตอนนี้หนูใช้ Chat จี พี ที
ครับ
มันเป็นอ่า แชทบอทอะค่ะ
ครับ
เราถ้าเกิดว่าเราติด bug ตรงไหนเราก็เราอยากรู้อะไรเราก็สามารถที่จะแชทอ่าหา
ครับ ครับ
Chat จี พี ที ได้แล้วเขาเขาเขาก็จะสามารถตอบคำถามของเราได้ด้วยค่ะ
ครับ ครับก็คือว่าตัว
ค่ะ
ChatGPT เนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในการหาบั๊กในการเขียนโค้ดให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่หรือว่าหากเรามีคำถามสงสัยในเรื่องอะไรเราก็สามารถแชทหา Chat จี พี ที ได้เลย
อ่าก็เท่ากับว่าตัว ChatGPT นี้ก็เป็นตัวช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ได้เยอะเลยค่ะ
แล้วปัญหาอย่างอื่นมีไหมครับปัญหาอย่างอื่นหรือว่าก็ไม่มีแล้วมีแค่นี้
อ่ะ
นะครับ
ถ้าเป็นปัญหาในฝั่งของด้านเทคโนโลยีก็ไม่มีนะคะแต่ว่าจะมีในส่วนของ user อ่าผู้ใช้บริการในฝั่งนี้เดี๋ยวหนูขอให้พี่ป่านเป็นคนเล่านะคะ
อ๋อก็คือว่าตัวของน้องเบนซ์เนี่ยนักพัฒนาเนี่ยก็คือปัญหาก็คือก็ต้องอัปเดตตามโปรแกรมไป
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็พัทนาตามทันอยู่แล้วนะครับแต่จะเป็นปัญหาทางด้าน
ใช่เลยค่ะ
user มากกว่าของทางด้านพี่ป่านใช่ไหมครับอ่ะไหนลองให้พี่ป่านไหนลองเล่าถึงปัญหาหน่อยครับว่าเอ่อมีปัญหาอะไรของ
ใช่ ค่ะ
user ที่อ่าได้พบได้เจอนะครับอ่ะ
ค่ะในส่วนปัญหาของ User นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Username เนาะเพราะว่าปัจจุบันนะคะรูปแบบของการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต Office สามหกห้า Google ค่ะมีรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกันทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเกิดการเข้าใจผิดในการใช้งานเอ่ออย่างเช่นนะคะกรณีของเอ่อในส่วนของนักศึกษาใช่ไหมคะเอ่อบัญชีเข้าใช้งานเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
username นะคะจะเป็นรหัสนักศึกษาไม่มีขีดส่วน password นะคะจะเป็นรหัสบัตรประชาชนไม่มีขีด
ครับ ครับ
อ่า Google Mail นะคะ username จะเป็นรหัสนักศึกษาไม่มีขีด at mail rmutk ac th ค่ะ ส่วน password นะคะคือรหัสบัตรประชาชนไม่มีขีด แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
Office สามหกห้า username นะคะก็จะเป็นรหัสนักศึกษาไม่มีขีด at rmutk ac th ค่ะ ส่วน password นะคะจะเป็นรหัสบัตรประชาชนไม่มีขีดเอ่อ
ครับก็คือมันมันคล้ายๆกันมันคล้ายๆกันคือ่ตัว
อ๋อ ใช
user เนี่ยมันคล้ายๆคือ user เขาเรียกว่าผู้เข้าใช้เนี่ยอาจจะงงนะอาจจะงงว่าไอ้ตัว account อันเนี้ยมันเข้าอันนี้ได้แต่ทำไมเข้าอันนี้ไม่ได้ถูกต้องไหมครับก็เลยแบบอาจจะมีปัญหาเข้ามาติดต่อว่า ทำไมใช้อันนี้ได้ทำไมใช้อันนี้เข้าอันนี้ไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวผู้ใช้เองเข้าใจผิด คิดว่าอันเดียวเนี่ยเข้าได้ทุกอันแต่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อืมก็คืออันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วคราวนี้ พอเป็นปัญหาแบบเนี้ย เยอะไหมครับ
เยอะเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยอ่าแล้วคราวนี้พอปัญหามันเยอะแล้วมีแนวทางการแก้ปัญหาหรือว่ามีแผนมีมีแผนมี plan ที่จะ แก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงหมายถึงว่าเอ่ออาจจะไม่ต้องหายไปหมดแต่ว่าให้มันลดลงอะไรอย่างเงี้ยครับมีมีแผนไหมครับ
เอ่อแผนที่เรามีณตอนนี้นะคะก็อาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารเกี่ยวกับเอ่อบัญชีเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต Google Office สามหกห้า ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
เอ่อเพื่อให้เอ่อผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานได้มากยิ่งขึ้นอาจจะผ่านทางเอ่อเว็บไซต์ของสำนักวิทยานะคะแล้วก็ เพจของสำนักวิทยาแล้วก็ ไลน์ ค่ะ
ก็คือการช่องทางการติดต่อเข้ามาใช่ไหมครับก็
ใช่ค่ะ
เท่าเท่ากับว่าปัญหาเนี่ยมันมันเป็นปัญหาเล็กน้อยนะปัญหาเล็กน้อยแต่ว่า ยิ่งใหญ่เพราะว่ามัน มันเป็นความไม่เข้าใจของ user นะครับก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์กันให้เข้าใจกันมากขึ้นหรือว่าการชี้แจงอะไรที่มันมากขึ้นในลักษณะนี้นะครับโอเคก็ รู้แล้วนะครับว่าระบบสารสนเทศเนี่ยกลุ่มงานระบบสารสนเทศนะครับ ทำหน้าที่อะไรดูแลอะไรนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวเขาเรียกอะไรเรื่องราวแปลกๆเรื่องราวดีๆแล้วกันนะครับที่ระบบ งานสารสนเทศเนี่ย พบเจอกันนะครับพี่ปานพี่ปานเคยมีเรื่องอะไรแปลกๆไหมครับในการอาจจะเป็นเรื่องของการดูแล user เนี่ยแหละครับหรือว่า เรื่องอื่นๆก็ได้ครับในการทำงานเนี่ยที่มันแบบ แปลกๆนะ มีแบบนี้ด้วยเหรออะไรแบบนี้นะครับมีบ้างไหมฮะพบเจอ
เออแปลกๆมีค่ะอย่างเช่นนักศึกษาค่ะคือตอนเนี้ย ต้องแจ้งให้ทราบก่อนเนาะว่าระบบในมหาวิทยาลัยเนี่ยคือมีหลายตัวมากอ่าก็จะมีนักศึกษาบางทีอะค่ะเขาต้องการจะติดต่อในส่วนของระบบงานทะเบียนนะคะ
ครับ ครับ
อ่าเขาก็เลยมาติดต่อผิด ก็เลยมามามาที่
เอาไปต่อที่นี่แทน
อ่าใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยทางเราก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยในถ้าในส่วนของตรงนี้เนี่ยต้องไปติดต่อที่ทางสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ
อ๋อ ครับ
เออ
ก็คือว่าอยากจะติดต่อส่วนงานอื่นนั่นแหละแต่ว่ามาหาเราก็แปลกเหมือนกันมายังไงเงี้ยครับอ่ะแล้วน้องเบนซ์ล่ะน้องเบนซ์มีมีเรื่องราวแปลกๆไหมครับในการอาจจะเป็นการเขียนโปรแกรมก็ได้นะแบบเออเราก็เขียนถูกแล้วนะ
ใช่
แต่ว่ามันมันมันไม่ได้ล่ะหรือว่า มีเรื่องราวอะไรดีๆไหมครับที่แบบ อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ เรื่องราวแปลกๆก็ไม่น่าจะมีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องราวดีๆก็คือเอ่อการที่เราได้ทำงานร่วมกันนะคะภายในกลุ่ม
ครับ
อ่าเพราะว่ากลุ่มสารสนเทศเนี่ยก็คือมีกันน้อย
ครับผม
นะคะสี่คนสี่คนได้มาสี่คนแต่ว่ามีน้อยแต่มีนะนะคะ
ให้มาสี่คนมีน้อยแต่มีนะครับผม
อ่า ก็คือการทำงานร่วมกันนะคะอ่าและอย่างยกตัวอย่างเช่นเอ่อการจัดโครงการอ่าที่ผ่านมาก็คือ
ครับ
Power บี ไอ
ครับ
อ่าค่ะเราได้ทำงานในส่วนนั้นก็คือได้ทำงานร่วมกันได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันอ่าแล้วก็ทีนี้ก็
ครับ
อ่า Power บี ไอ เนี่ยเขาจะเชิญวิทยากรจากภายนอกเข้ามา
ครับ
อ่าบรรยายใช่ไหมคะเราก็จะได้ความรู้ในส่วนตรงนั้นด้วย
อ่าก็คือ
ค่ะ อ่าและที่สำคัญก็คือ
ครับ
อ่าได้เบรกอร่อยค่ะ
ได้เบรกอร่อยนี่สำคัญเลย
อันนั้นคือของแถมใช่ค่ะ
นะครับอยากถ้าผมอยากทานเบรกบ้างนี่ต้องไปเข้าโครงการใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะพี่โอต้องรอโครงการหน้าแล้วนะคะ
ต้องรอโครงการหน้าอ่ะพูดถึงโครงการหน้านะครับให้พี่ป่านฝากโครงการหน้าแล้วกันนะครับมีไหมมีอีกไหมครับเผื่อผมสนใจอาจจะอยากไปเข้าร่วมอบรมไปลองทานเบรกหรือว่าไปรับความรู้นะครับมีไหมครับโครงการหน้าที่จะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
มีค่ะกำลังจะมีนะคะในช่วงของเดือนเมษายนนี้ค่ะโครงการชื่อนะคะโครงการการสร้างเว็บไซต์ด้วย Open Source ค่ะที่จัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ
ครับผมการอะไรนะการ
การ การสร้างเว็บไซต์ด้วย Open Source ค่ะ
การสร้างเว็บไซต์โดย Open Source ก็คือเป็นใครจะเข้ามาก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าเต็มแล้วหรือยัง
อ่า อ๋อคือณตอนนี้ยังไม่เต็มนะคะโครงการอยู่ในช่วงที่ระหว่างการเขียนโครงการอยู่แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็ปรึกษาหารือกับทางผู้บริหารนะคะโดยกลุ่มกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ดูแลระบบนะคะของหน่วยงานนั้นๆค่ะ
อ๋อกำลังจะดำเนินการ อ๋อครับผมก็คือตอนนี้ก็คือกำลังดำเนินการอยู่เอ่อการเขียนโปรแกรมการเขียนเว็บเนาะการเขียนเว็บโดย
ใช่
Open Source เนี่ยใช้ใช้อะไรเขียนครับอ่ะผมขอถามนิดนึงให้พี่ป่านเล่าให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับโครงการนี้แล้วกันนะครับอ่ะ
อ่า ในส่วนของโครงการนี้นะคะเราจะใช้ WordPress ค่ะในการสร้างเว็บไซต์ค่ะ
WordPress ครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ WordPress ในการสร้างขึ้นมานะครับยากไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ค่อยยากค่ะเพราะว่าเนื้อหาในการอบรมเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ติดตั้งโปรแกรมนะคะเอ่อการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress จนสามารถนะคะผู้เข้าร่วมอบรมอะค่ะสามารถประชาสัมพันธ์นะคะข่าวสารภายในหน่วยงานต่างๆได้และอีกทั้งค่ะข้อสุดท้ายเลยผู้ผู้ที่มาเข้าร่วมอบรมอะค่ะสามารถอัพผลงานนะคะผ่านทางเซิร์ฟเวอร์ของมหาลัยได้ค่ะ
ก็คือว่าถ้าใครเข้าร่วมอบรมโครงการนี้เนี่ยก็คือมีมีเว็บของตัวเองเลยถูกต้องไหมครับผมเข้าใจถูกไหมก็คือแบบตั้งแต่อย่างผมไม่เป็นเลยผมไม่เป็นเลยผมเข้าไปเนี่ยก็คือติดตั้งเลยลงทะเบียนเลยสอนตั้งแต่หนึ่งจนถึงมีเว็บเป็นของตัวเองสามารถเผยแพร่ได้เลยถูกต้องไหมครับโหดีมากดีมากๆเลยนะครับน่าสนใจนะครับก็เอ่ออ่ะพูดถึงโครงการจบแล้วคราวนี้ทางกลุ่มงานระบบสารสนเทศเนี่ยมีเขาเรียกอะไรมีแผนงานอนาคตไหมครับมีแผนงานในอนาคตไหมมีเอ่ออะไรในอนาคตที่อยากจะบอกไหมครับว่าอาจจะมีโครงการอื่นอีกนะหรือว่ามีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับการเข้าใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ อืมก็ก็น่าจะเป็นโครงการการสร้างเว็บไซต์ด้วย Open Source เลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ต่อไปค่ะในส่วนของ การเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะในในอนาคตเนี่ยทางกลุ่มงานค่ะตอนนี้ก็อยากที่จะ มีการเปลี่ยนรหัสผ่านผ่านทางหน้าเว็บไซต์เลยค่ะโดยที่ผู้ ผู้ใช้งานนะคะไม่ต้องมาติดต่อที่กลุ่มงานระบบสารสนเทศค่ะให้เสียเวลา
อ๋อก็คือ User สามารถใช้ผ่านหน้าเว็บไซต์คือแก้ password ตัวเองได้เลยอยากเปลี่ยนอะไรก็ได้เลยโอ้ดีมากเลยนะครับดีมากเลยนะครับ เอ่อ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะน่าจะครบถ้วนนะครับครบถ้วนดีแล้วนะครับสำหรับกลุ่มงานระบบสารสนเทศนะครับได้รู้กันแล้วนะครับทำอะไรดูแลอะไรนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเขียน ทั้งพัฒนาระบบนะครับพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับมี รวมไปถึง โครงการดีๆนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นและที่ผ่านมาแล้วอีกด้วยนะครับมีทั้งการดูแล Account หลังบ้านให้กับผู้ใช้ อีเมลนะครับเป็นต้นอย่างนี้นะครับ หวังว่า ผู้ชมนะครับที่ได้รับชมเนี่ยก็คงจะเข้าใจการทำงานของระบบกลุ่มงานระบบสารสนเทศมากขึ้นนะครับถ้าถ้าใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Account มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการ User เข้าใช้งาน โปรแกรมหรือว่าอีเมลต่างๆเนี่ยก็มาติดต่อ ได้ที่กลุ่มงานระบบสารสนเทศนะครับก็ก่อนจากกันไปใน ครั้งนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่องทางด้านล่างเลยเดี๋ยว นี่นะครับอ่า ทั้งหมดนะครับสำหรับรายการ OARIT Talk ครั้งนี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ